สวัสดีครับนะครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาส่องหุ้นตัว fsmart กันนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ไม่ได้เห็นเขามานานแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก็ต้องเรียกว่าตลาดหุ้นเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ อตลาด เซ็ตเซ็ตไม่ขึ้นหรอกนะครับ แต่ว่าหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มมีการงัดขึ้นมานะครับ ก็คือจำนวนหุ้นที่เป็นขาลงเนาะจากที่แบบโอ้ยห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็ ลงมาเหลือแค่ สี่สิบ นะครับจำนวนหุ้นที่เป็นขาขึ้นก็มากขึ้นเรื่อยๆนะสัญญาณแบบนี้แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ในโซนประมาณ พันสองร้อย นี่แหละนะครับอ่าก็ถือว่า ดีนะนะครับ โอเคก็ ก็ไปเจอหุ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ อ่านรายละเอียดอะไรมากมายนะ ก็ พี อี อยู่ที่ประมาณสัก สิบ เท่านะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แพง <coughs> ก็ต้องเรียกว่าเป็นบริษัทลูกของ Forth นะครับ หลักๆก็คือแต่ก่อนเป็นตู้เติมเงินนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ เป็น เหมือนรับฝากเงินด้วยนะครับ มีเรื่องของการ ยืนยันตัวตนคือตู้เดียวทำได้ทุกอย่างนะครับ หลักๆก็คือจะเป็นธุรกิจ service เนาะก็มีภาคเรื่องของการ ลงทุนไปก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ตัดค่าเสื่อมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี การลงทุนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเห็นไหม พันห้า พันสี่ พันสาม หกเจ็ดก็ขยับขึ้นมาที่พันห้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ลงไปสองร้อยกว่าล้านแล้ว แล้วก็ เราเห็นภาพของ ตัวสินทรัพย์นะที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคจาก สองพันเก้าร้อย นะ ตอนนี้ก็เป็น สามพันสองร้อย ก็แปลว่ามีการ ลงทุนนะ รายได้นะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเคยลดลงเนาะแล้วก็ปีนี้ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็กำไร กำไรกระโดดขึ้นมานะครับ จาก สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ขึ้นมาอีกร้อยหนึ่งนะครับ เป็น สี่ร้อยสามสิบ อ่าก็ต้องเรียกว่ากลับไป ช่วงก่อนที่มันจะตกลงมากันเลยทีเดียวนะครับ Cash flow นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยดีหน่อย อ่า อันนี้ไปดูมาแล้วนะครับ ก็คือเขาไปใน part ของการ ให้การปล่อยกู้นะครับ การปล่อยกู้ก็จะมีเรื่องของ ดอกเบี้ยรับเข้ามานะครับ โอเค ก็ อาร์ โอ อี นะดีขึ้นนะครับ อาร์ โอ เอ ขยับขึ้นมาเป็น สิบแปด นะครับ สิบแปด มาจากอะไรมาจากสินทรัพย์ทำรายได้ได้ มาจากหนี้ที่มากขึ้นนะครับ มาจาก สินทรัพย์ เริ่มทำรายได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็อัตรากำไร สูงขึ้นนะครับ ขึ้นไปที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ก็ต้องเรียกว่ามีพัฒนาการที่น่าสนใจนะ มาไล่สินทรัพย์กันก่อนนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็จะมีเรื่องของการปล่อยกู้นะครับ เงินให้กู้ยืม จะเป็นสองส่วนเนาะ อ่ะ เงินกู้ยืม ก็จะเป็น ห้าร้อย กับ หกร้อย นะครับ รวมๆกันก็พัน พันกว่าล้าน สินค้าคงเหลือค่อนข้างน้อยนะครับ สินทรัพย์ที่เกิดจากสัญญานะครับ อันนี้น่าจะ เหมือนมีงานรับเหมามีอะไรเข้ามาด้วยนะครับ อ่า มีค่า ค่าใช้จ่ายล่วงหน้านิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเต่าบินนะครับ ก็อยู่ใน F fsmart ก็ สี่ สี่ห้าเก้า นะครับ อ่า แสดงว่าสินทรัพย์ที่เป็น <laughs> ตู้เป็นอะไรเนี่ย มีค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เงินลงทุนส่วนอื่นๆนะครับ อ่า ก็ต้องเรียกว่าตู้เติมเงินแทบจะ เป็นส่วนน้อยในสินทรัพย์ของเขาแล้วนะครับ อ่า เมื่อกี้ดูไปว่า สี่ร้อย กว่าล้านเนาะ ลงทุนไปแล้ว ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามที่ส่วนได้ส่วนเสียได้มา ยี่สิบเจ็ด นะ <laughs> ก็ เอ่อ แลดูยังไม่ค่อย ที่ลงทุนไปเนาะ investment ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แสดงว่ากำไรที่โตเนี่ย น่าจะโตจากส่วนอื่นนะครับ ส่วนอื่นก็คืออันนี้นี่เองนะฮะ ตัว รายได้ดอกเบี้ยเนาะนะครับ ก็จะ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ก็คือเกิดมาจากการปล่อยกู้นะครับ ที่เห็นปล่อยไปพันล้านนั่นนะนะครับ <laughs> อันนี้คือเพิ่งเริ่มนะครับ เดี๋ยวปีหน้ารายได้ส่วนนี้ก็จะเติบโตขึ้นมาอีกนะครับ อ่า ก็เพราะว่ารับรู้เต็มปีเนาะ อ่า ทีนี้มาดูไส้ในกันนะครับว่า เออ ทำไมถึงไปเจอตรงนี้นะครับ ก็ไปดูคำอธิบายเนาะ <laughs> คือเต่าบินและดูไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้ว่าวันไหนจะเกิดการด้อยค่าขึ้นมานะครับ โอเค อันนี้นี่นี่นะครับ อ่ะ จุดที่น่าสนใจคือตรงนี้เนาะ ก็จะมีตัวยอดสินเชื่อคงค้างนะครับ ขยับขึ้นมาเป็นพัน พันหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ ก็คือผ่อนก็ไม่เกินสองปีหรอก ไม่เกินปีนะครับ ขยับขึ้นมาแล้ว แล้วก็ เอ่อ แต่ถามว่าจริงๆก็ มีการตั้งสำรองที่เยอะเหมือนกันนะครับ พันล้านตั้งไปหกสิบนะครับ แต่รายได้ดอกเบี้ยก็มีการขยับเข้ามานะครับ แล้วก็มี เรื่องของจุดชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ขึ้นมาที่ สองร้อยสี่สิบ จุด เรื่องของเต่าบิน เอ่อ รู้สึกว่าจะยอดขายเริ่ม เริ่มชะลอนะครับ อ่า มูลค่ายอดขายก็เริ่มตกลงนะครับ ตู้บุญเติมนะ ตู้บุญเติมทำรายได้ได้อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ โอเค ห้าร้อย ล้านก็ต้องเรียกว่าทรงๆนะครับ <laughs> แต่ว่ามูลค่าการเติมอ่ะเยอะขึ้น เนี่ย แปดพัน มาเป็น เก้าพัน ล้าน แต่ว่ารายได้ก็ เป็นส่วนของเราเนาะนะครับ ก็คืออยู่ที่ ห้าร้อย กว่านะครับ อ่าก็แสดงว่า อันเนี้ยทรงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการให้สินเชื่ออันเนี้ยเติบโตนะ แต่ก็ยังมีเรื่องของ เงินให้สำรองที่อาจจะ แลดูเยอะหน่อยนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะ ต้องเรียกว่ามี <laughs> ต้องเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพเมืองไทยอันหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่า ทำก็คืออาจจะไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าอันนี้ก็เริ่มมีสินเชื่อครบวงจรเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ผ่าน ลูกค้าองค์กรนะนะครับ อ่าอะไรประมาณนั้นก็ ซื้อนู่นซื้อนี่กันไปนะครับ อ่าแล้วก็ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าก็ควบคุมทำงาน กันมาค่อนข้างดีนะครับ รายได้หลักนะครับก็ยังเป็นผ่านเครื่องอัตโนมัตินะครับ แต่รายได้ดอกเบี้ยก็คือ รับเข้ามาก็จะรับไป เต็มๆเลยนะครับ อืมก็กำไรช่วงนี้ก็จะกระโดดขึ้นมาหน่อย แต่ว่ามันก็จะมีปัญหานิดนึงเนาะ คือในส่วนของ เอ่อ หนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปล่อยมาปีนึงเนี่ยนะครับ ภาวะหนี้เสียเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค เข้าไปดูหมายเหตุเลย นะครับ ไปดูอายุลูกหนี้กันนะครับว่า เอ่ออายุลูกหนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ รายได้อื่นดอกเบี้ยรับ ชื่อ อันนี้จะเป็นพวก รายจ่ายระหว่างกลุ่มรายการ บุคคลเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นเจ้าหนี้การค้ามาซะเยอะเชียว เงินสด ลูกหนี้เงินให้กู้ยืมเนาะ อืม โอเค ก็จะมีตั้งแต่ สิบสอง เนาะถึง หกสิบ เดือน แล้วก็ ก็ขยับขึ้นมานะจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ จาก สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ปีนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วส่วนการตั้งสำรองก็ต้องเรียกว่าใกล้ๆเดิม มาดูอายุเนาะนะครับ อายุมาดูว่าสัดส่วนเนี่ยในใน ในสองปีเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับ อ่ะ นะครับ ก็มาดูกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หารด้วย ตัวนี้ ตัวนี้เราก็ fix คอลัมน์ B ไว้นะครับ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ โอเค fix บี หก นี่แหละนะครับ ชึบชึบเอ๊ะเรียบร้อย อืม ปีแรกนี่คือโหดมากนะครับ ปีแรก สองร้อยเก้าสิบสาม ก็จะมีหนี้นะ ที่ เอ่อ ต้องเรียกว่า เอ่อ step สองนะ นะครับ เดี๋ยวนะ คือปล่อย ปล่อย แกปล่อยเป็นหนี้เสียหมดเลยเหรอ <laughs> โอ้ ปีแรกนี่อาจจะยังปล่อยไม่ค่อยเป็นนะครับ ปล่อยไป สองร้อย สองร้อยเก้าสิบ เจ๊งไป ห้าสิบหก นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ ก็คือปล่อยไป พันล้านนะครับ เป็นหนี้เสียก็ สี่สิบเก้า นะครับ ที่เป็นสัดส่วนก็ เริ่มลดลงนะครับ โอเค อืม นะครับ ก็ยังถือว่า ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด มันเวลามันมีปัญหาเนาะ จาก step phase หนึ่งเนี่ย ก็จะ เข้ามาเป็น phase สองเนี่ย สัดส่วนก็จะ มากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าสมัย แรกๆเนี่ยอาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ ก็ เอ็น พี แอล อ่ะขึ้นไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็ เอ็น พี แอล อยู่ระดับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับก็ ช่วงนี้ fsmart ก็กำลังไปธุรกิจใหม่เนาะ ก็หลังจากที่ลุ่มๆดอนๆมาหลายปีนะครับก็หวังว่ารอบนี้นะครับจะทำให้ ชีวิตของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ